สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ <laughs> วันนี้ก็บอกกับบ๊อบบี้คือเก่าเนาะให้มันเห็นกูได้หน่อย บ๊อบบี้สิไปเซเนาะซึ่งแขวของบ๊อบบี้หันอันนั้นแล้ว ฮอดมือหมอนัดแต่น้อยโตกระจับดีๆติ
เอาก็จับดีเด้ออีห่ามึง
เออ เออ ฮอดมือหมอนัดแต่เนาะสิได้ไปถอนแขวแล้วกันแล้วก็มาแวะเอาหมู่อยู่บ้านคำแปงเนาะ <laughs> หมู่เฮาก็อันน่ะมาแต่ไทยเห็นได้เพิ่นกักโตแล้วเลยแหละ แล้วก็ เนาะ เฮาก็สิชวนเพิ่นไปเห็นได้เพิ่นก็อยากไปเพิ่นบ่ทันได้เลาะเนาะเพิ่นมาเพิ่นกักโตจักมื้อแล้วเนาะ20มื้อ <laughs> บ่ต้องย้านเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งเด้อเนาะ
สบายดีซื้อหญิงน้อยเด้อบ้านคำแปง
<laughs> เฮาได้พบพ้อกันดนเลยเนาะ ซึ่งบ้านคำแปงกับเมืองชนะสมบูรณ์นี่แหละเนาะแขวงจำปาสัก ซึ่งบ้านเพิ่นไกลเซกว่า บ้านข้อยเนาะข้อยก็มาเดินมาลัดเอาเพิ่นเพิ่นสิไปเซแล้วก็
แม่น อุ๊ยน่าจะคือขาวแต่บ่บี
ข้อยก็สิไปกับเพิ่นหั้นแหละไปแต่ก็สิไปเปย์เพิ่นจักหน่อยนี่เพิ่นมาแต่ไทยนี่เพิ่นบ่มีเงิน
<laughs> บ่บีสิเปเนาะคนมาไทยบ่มีเงินเบิดตั้งแต่อยู่ร้านเนาะ
เออได้ <laughs>
เบิ่งหน้าคนมาแต่ไทยเด้อ พู้น สู้คนอยู่ลาวบ่ได้เด้อ
นี่สิว่าหน่อย ไป
ซึ่งสิวน่ะสิวเราก็หลายๆเนาะ
ให้กูขับเอาหน่อย
ให้มึงครับ
อันนี้เฮือนมึงก็ให้เบิ่งนี่เฮือนมึงหันหน่อย
บ่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> เอาหน่อยเอ้ยเกินไปได้ <laughs> อันเบิ่งเฮือนนี่จังหน่อยเขาก็พอได้มาเด่น
บ่เจ้าเขาจะจากเจ้ากูสิล้างบ่พอแล้ว
ไปเพาะกันอยู่เซ่เนาะอันนี้เฮือนเพิ่นไปหน่อยเข้ามา
บ๊ายบายพ้อกันอยู่เซเด้อ
ตอนนี้เราก็ฮอดคลินิก
หลังจากฮอดคลินิกก็เป็นอีเพิงเนาะ ผมก็บ่ได้หวีก็บ่ได้
เจ้าเพิ่นสิให้ถ่ายแล้วบ่เนาะ
กูบ่เข้าไปได้บ่
เขาเอ้าแต่ที่นั่งอยู่นอกว่าแต่น้อยพี่บาติ
มันเกิบบ่จะพาบ่
เออ เอ้า
เกิบกูก็ยากยากเด้อหั้นเด้อ
เกิดเพิ่นมาแต่ไทยไง
บ่ได้ซื้อเกิบบัดนี้เนาะ
ไป ดึงเออ เนาะโอเค เองเนาะ ตอนนี้เราก็ฮอดแล้วเนาะเพิ่นเราให้ถ่ายเด้อบ่ เขาก็มาเฮ็ด
สิคุยกับมึง
ฮะ บ่แม่ ความรู้สึกเป็นจั่งใด
รู้สึกว่าเวียนหัว เซาเวียนหัวได้กลัวๆเนาะ เบิ่งหน้าสิวหน้าสด ผมก็เป็นอีเพิงอยู่ อีเพิง หน้าสดก็จะประมาณนี้เด้อ
เกินได้หน่อยน้อยนัด
หน้าสด
น้อยหนาสด
เอ้าก็หน้าสดอะ
หนากูแฮ่งสดเด้อว่าจั่งซั้น
บ่ได้ทาอิหยังเลย
หลังจากที่เขามาแต่อันนั้นเนาะแต่ท้อนแขว <laughs> มันก็ชี้ไข่ๆจังหน่อยเขาก็ผ้าโอ้เขามาเด่นแทนชื่ออ๋อ เอาที่เนาะเห็นอยู่
หลังจากที่ได้มา6 เดือนห้าก็ได้มาเนาะ
6 เดือนเขาหมดเลยมา
แม่น6 เดือน
เออวะ
ก็เบิ่งเนาะสติ๊กสไตล์กับบ่มีเนาะแต่น่าอายเขาเป็นอีเพิงเนาะมันนอกเขาในเมืองก็ว่ากันไป
อ่ะขึ้นหน้าอันดาว มึงสิเอายังไงหน่อย มึงสิกินยังไง
สกินผู้ชายมันนี่สกินผู้ชายเด้อ
สิว่าเรากินถึงท้ายอะไรยัง
ถ้าสิรอกินผู้ชายเด้อ ถ้าสิรอกินผู้ชาย
ว่าดังๆเด้อ
ถ้าสิรอกินผู้ชายเด้อมื้อนี้เด้อ
กินทันท้องก่อนนะ
มันจักแต่ผู้ใดมันอายเขาอันนี้ผู้ชายเนาะ
ฮะ
อันนี้ผู้บ่าวเนาะ
ย่างกันสิ
ถ้าอยากเอาว่า
ย่างให้เขาเออ
ถ้ากับว่าสิย้ายไปขอเบอร์เขาเนาะน่ะ แต่เขารอเขาบ่รอสำหรับเราเนาะ
อ่ะ เอาเนาะเอ็งถือแขนยาวหั่นน่ะ อันเนาะ เอาถือแขนยาว เออ
โอ้ยสิวมันคือเห็นสิวได้
อันเราเห็นดอกน้อยอ่ะอันนี้นี่
มื้อนี้บ๊อบบี้เขาสิมาจ่ายส่งใจเสือให้เราเนาะ
เงินอ่ะอันนี้
เขาสิย่างไปซื้ออาหารแพงๆเนาะ
คืออันนี้แข็งๆเหรอ
เดี๋ยวให้ซื้อการ์ตูนบ๊อบบี้ซื้อการ์ตูนให้แน่
แล้ว
ราคา
แล้วเราท้องกัน
ราคา2,000
คือไอ้ในตีมาแต่ถ้าแต่
บ๊อบบี้ถ้าบ๊อบบี้อยากได้หยังบ๊อบบี้เดี๋ยวเอาเด้อ
หาเงินให้
แล้วก็มาจ่ายเองเนาะเพราะว่า
เอาเงินขนาด
อะไรมันยากนี่บ๊อบบี้ภาษา
ฮะ
มันยากครับ
อ้าว คือของอีกคนเลย ที่เอาอีหยังกันอย่างไว้เลย
ถ้าสัญญาเดี๋ยวสติ๊กเนาะ
เออเอาสติ๊กหน่อยเอาสติ๊กเดี๋ยวกินเนาะเดี๋ยวให้แน่กูก็จะเอา
เบิ่งก่อน ดุนได้ดุนได้ มันเป็นยังพี่ก่อนมันก็ถือแค่ว่าบี
อ๋อถือกระดิ่งเหรอ
พี่มันก็ถือแค่
มันก็ว่าแห้งแน่
รักสิ
ฮะ เอาเลย
มันก็สิจืดใช่ไหม มันก็สิจืดเลย
ไปสิจ้า
คือว่าอะไรครับทำไมว่าลองเนาะ
ไงได้เอาเหรอ นี่
นี่ บอมันสีนั่นไปมันบ่เข้ากับหน้าเราดอกสี แต่มาเอามาใส่
หูเสียเนาะ
มึงซื้อบ่สติ๊กบ่บี
ฮะ
มึงสิซื้อบ่
ชื่อเลือกให้แน่ตี เลือกเอาเอ็นนี่
สติ๊กบ่งาม
เอานั่งเลือก เห็นได้เด้อ
มันบ่ ลองเอามันดำมันไปบ่ปี
ลองที่ไปอันกันถ่ายอยู่เพื่อนลองกันถ่ายอยู่เพื่อน
ถ้าอยู่นี่เลยถ้าอยู่นี่คือ เอาสีแบบเอาสีดำเอาแบบนี้เนาะบ่บีเนาะ
สวย
มันก็สิงามอยู่เองมา
เอองะเอาเบอร์หนังเอาเบอร์ทองเอาเบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์หนึ่ง
เออ
งามอยู่ดอกอ๋อนี่
ไป เดือกแดดแล้ว
ได้ 15,000
สิหาถือก็ได้แพ้
แพง แค่จะถือปะ คือ แพงแท้ อยู่ไทยนะมันบ่ได้แพงปานนี้เลยสาว
เท่าไหร่อยู่
มันคือแพงแต่15,000อะไรแต่บ๊อบบี้เขามีเงินก็เอานะบ๊อบบี้เนาะ
เลือกเดี๋ยวขอข้อตูไปเดือกกันเด้อพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย
เฮ็ดเอียงหน่อย
เย็นแบนเดี๋ยวไปใส่โป
เออ สาดนึงเนาะ ใส่บริการไหนเด้อเพิ่น
โซกแตกก็ได้
บ่ได้มากะเพิ่นใช้บริการนะค่ะหน่อยนะ
โซกแตกแล้ว ใช้บริการเด้อ20,000ก็เอา
สะดอยหนึ่งนะ
100เด้อค่าบริการ
ไป งะได้หน่อยเอ้ย
ยังมัน มาสิมาเมาเครื่องเป็นสี มาสิมาเมา
มาเอาเอียงก็ได้
อันนี้คืออาหารเขาเองเนาะ
หันเพิ่นเองนะ
หารเพิ่นเอง
อะหันพ่อเพิ่นมาตั้งไว้นี่
พ่อเขามาตามเมียยังดีกันยังเอาแต่บ่บีเด้อ
เอาหน่อยสิว่าไปใส่
อุ้ยบ่ถูกละ ไปซื้อเขาในสาว
ไปถึงราคาอันก่อนนะ
โอ้ย160,000
65,000นะ โอ้หน่อย
แม่
นี่
65เลย 160,000
เออเดือด
ปีใหม่ซื้อคนนี้เด้อบ๊อบบี้เด้อ
แต่กลางมาจะหาเงินหาข้าวหน่อยเออ
ปีใหม่ซื้อคนนี้เด้อ โอ้ยผู้บ่าวเนาะเจ้าหมูเหรอ อุ้ย
99,000หน่อยเท่าสินะ
ใช่
100,000 99อยู่ค่ะอันนี้ สีเหลืองๆ
อยู่ไทยก็ซื้อเท่านั้นเนาะเบื่อมา
มันคือว่าเอาหันอ่ะ
น่ารัก
มันได้แต่เจ้าเนี่ย ไปหาเบื้องแนวกินเถอะ
ไปกินข้าว
เจ้าคนมีลูกมีหลานคนหน้าทางเนี่ย
กูซื้อมันเป็นอะไรที่ได้บ๊อบบี้สองอันนี้อันใดแสบเฮ้ยบ๊อบบี้
เดี๋ยวแต่เจ้า
มันคืออย่างนั้นอันนี้ก็แสบ อันนี้ก็แสบแหม อันนี้แบบสาหร่ายนี่แบบกุ้งเอาแบบกุ้งแล้วแบบสาหร่ายเฮ้ย
เดี๋ยวแต่จะเอา สาวเล็กน้อยเนาะ
เอ๊ะ ก็อยากกินแหมซ้ำเด็กหน่อยจังไหนก็อยากกิน
ว่าก็หมู่สนิทเนี่ยนี่เนาะพี่น้องหมู่สนิทว่าได้เจอกัน
เอาโตเป็น <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะ
ปีหนึ่งนะ ประมาณนี้
ถ้าจะกินฟูซีแล้วจะกินตะวันเฮ้ย
เดี๋ยวแต่เจ้าจะมากตัว
เอาตะวันเนาะที่เจ้านี่อันนี้มันลายเลยมันราคาสำคัญนี่มันได้เลย
อ๋อ
เอาแต่มันได้เนาะ เอาแต่มันได้เอาแต่มันหน่อย
เอาสิ นี่ว่าชิงให้ได้ติดให้
เออเอาซิ่งมาติดปลา ราคาสำคัญนะเพราะว่าอันนี้ได้กว่าอันนี้มันหน่อยได้
มันเป็นบาทนะพี่น้องเอ้ยมา
พออยากให้เพิ่นติดซิ่งให้ข่อยเนาะเพิ่นมาติดซิ่งเมืองสาว
โอ้ยน้อย
เป็นได้เพิ่น
ไปติดชิง
เกิดมาที่สิ่งนี่อยากที่สิ่งเบิ่งนะ ตอนนี้มาได้กลัวแหละ
แต่หน่อยราคาซ้ำกันเหรอ
ราคาทำการ
อ่านดีๆเลยนะคะ
เอาเมน7,000นี่7,000
เอาแต่อยากได้อุสองชัว
นี่แล้วบ่ซอง
เอาอยากได้อุสอง
พอแล้วบ่บีมันน้อยชั่วโมงนึง
อยากได้อุสองก็เอาบริษัทเมื่อเนาะตอนนี้เขาก็มาแต่เสะเลยดิ
ก็
แบซื้อบักพางให้บักนี่เนาะ เพิ่น
ไปนั่งยังเลยสินี่
แม่ซื้อบักพางนี่ก็เอียงนี่เนาะ เอาให้เรากินไม่หน่อยนี่แม่จ้ะ
ไปนั่งกินมันนี่ไปนั่งอีหยัง
กินไม่แม่หมกพางหมกปางอีห่าอีบ๊อบนะ
เมื่อยเนาะพี่น้องอาแต่ทอนแขวเห็นนะ สาวแขว
งามเอาให้เราบอก
สาวแขวบอกหน่อย
เบาๆสีชมพูกับงาม
สีชมพูอ่ะ
มันขาวมันกับฟัน
อิดเด้อ อิดนะ
คนขาวบ่ขาวแต่สีดำมันก็บ่ขาวสิ
แม่นจ้ะ
สีชมพูมันกับบางงานจากแดงๆตอง
เหงายังไหน
กินหมกพางเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ
แต่นมมันก็กินเบิดผู้เดียวมันนี่
ยังมีทองใส่ใช่เนาะ
เลี้ยงหมูกระทะเพิ่นเอาไปสิ้นดาด พาเพิ่นพาไปกะ
กินจนข้าวจม กินจนข้าวเอาข้าวจม
ฮะอันนี้เนาะแต่เก่าเพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นสิเลี้ยงเฮาเฮาก็เลี้ยงเพิ่นเนาะ
เรื่องรู้เรื่องเขาจีบ หน่อยใช่
แต่ไทย
เจ๊อยู่ว่าบักยางปานเลย
น้ำเห่าค่ะ
นี่แหละเข้ามาไทยมันจังเดือด มาของเงินน้ำแม่เนี่ยมันจังปัง มันเป็นร้อยอันนะวะ
บ้านเพิ่นมีแต่เกลือนะเพื่อนนะ
เอาก็ได้ว่าอยากเกลือ
มีแต่เกลือเขาก็ต้องกินเกลือเอาซะ
ถ้าว่าอยากส่งไปติดตามหายว่าเกลือก็ได้ นี่ไงก็เอาเกลือนั่นเนาะ
อืม คนขี้ขลาดตำ
หน้าแดงหน้าไหมดีเนาะ
มันนะงามนะ เกลือเกลือเกลือ
พาบ๊อบบี้คนดังกินเกลือ
เออ คนดังเขาขี้อินหน่อย ก็ธรรมดา งามปะ
หาปินมาทางกูคือพีนี่
เอาว่ามันต่อกระแสง เดี๋ยวเราก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อเนาะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ๊อบบี้เด้อบ๊ายบาย ฉันก็สวยนะ